สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Let's go Myanmar ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะฮะผมก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับการเดินทางไปประเทศเมียนมานะครับว่าต้องใช้วีซ่าไหมนะครับเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆบางคนนะฮะสอบถามเข้ามาว่าเอ๊ะถ้าผมต้องการเดินทางไปประเทศพม่าผ่านทางด่านชายแดน ไม่ทราบว่าต้องใช้วีซ่าพม่าไหมนะครับวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ รัฐบาลเมียนมาได้ยกเว้นวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวชาวไทยนะฮะที่เดินทางไปประเทศพม่าโดยทางเครื่องบินนะฮะไปลงที่สนามไปลงที่สนามบินนานาชาติ ซึ่งในพม่าจะมีอยู่ สาม แห่งด้วยกันนะครับก็คือสนามบินมิงกาลาดงที่ย่างกุ้ง สนามบินเนปิดอว์แล้วก็สนามบินมันดาเลย์นะครับถ้าหากว่าเราเดินทางโดยเครื่องบินนะฮะไปลงที่สนามบินนานาชาติของประเทศพม่าไม่ต้องใช้วีซ่านะครับผมนะฮะเราสามารถท่องเที่ยวในประเทศพม่าได้ถึง สิบสี่ วันด้วยกันนะฮะโดยใช้แค่พาสปอร์ตเล่มเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการเดินทางไปประเทศเมียนมานะฮะผ่านทางด่านชายแดนนะครับในกรณีนี้จะมีอยู่ สอง แบบด้วยกันหรือ สอง กรณีด้วยกันนะครับแบบที่หนึ่งก็คือว่าเราต้องการไปเที่ยวแค่หัวเมืองที่อยู่ตรงข้ามกับด่านชายแดนนั้นๆนะฮะในกรณีนี้เราไม่ต้องใช้วีซ่านะครับเช่นจากแม่สายไปท่าขี้เหล็กจากแม่สอดไปเมียวดีจากพุน้ำร้อนจังหวัดกาญจนบุรีไปเมืองทวายจากด่านสิงขรประจวบคีรีขันธ์ไปเมืองมะริดแล้วก็จากระนองไปเกาะสองนะครับในกรณีนี้เราไม่ต้องใช้วีซ่าใช้แค่หนังสือผ่านแดนชั่วคราวหรือ temporary border pass เท่านั้นเองนะครับการขอหนังสือผ่านแดนชั่วคราวเนี่ยก็คือใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวไปยื่นขอได้ที่ทำการหนังสือผ่านแดนที่ตั้งอยู่ตรงหน้าด่านนะครับเราสามารถท่องเที่ยวหัวเมืองชายแดนได้ เจ็ด วันด้วยกันนะครับแต่ถ้าหากว่าเราต้องการเดินทางต่อไปอีกนะครับไปเที่ยวเมืองอื่นๆอีกนะฮะผ่านทางด่านชายแดนนี่แหละครับผมนะฮะในกรณีนี้เราต้องใช้วีซ่านะครับผมเช่นเราต้องการเดินทางจากด่านแม่สอดไปเมียวดีไปเมืองพะอัน ซึ่งเป็นเมืองหลวงของรัฐกะเหรี่ยงนะครับไปเมืองมะละแมงเมืองหลวงของรัฐมอญไปพระธาตุอินแขวนไปย่างกุ้งนะครับในกรณีนี้เราต้องขอวีซ่าที่สถานทูตพม่านะฮะการขอวีซ่าก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในภายหลังเนาะว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างมีค่าธรรมเนียมเท่าไหร่นะครับผมนะฮะวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากเพื่อนๆนะฮะติดตาม Subscribe ด้วยนะครับเพื่อนๆคนไหนมีคำถามก็ทิ้งคำถามไว้ได้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ